รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป แต่ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็สามารถดูได้นะคะ แต่ต้องใช้จักรยานในการรับชมนิดนึง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
เลิกเบี้ยวก่อนนะเตง คือสารภาพเลยว่า ถ่ายคลิปเนี้ย ตอนหลังถ่ายคลิปหลักเสร็จ คลิปหลักคือคลิปคลิปหลักก็คือคลิปกินใช่ไหมคือ ไม่คิดว่า จะถ่ายอะไม่คิดว่าแบบ เกลียด ก็เลยอยากให้มันเป็นเรียกว่าอะไรนะ เป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งคือช่วงออกมาเป็น ช่วงกิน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  คืออยากให้มันเป็นออกมาคือนั้นเลย ก็เลยทำคลิปนี้เพื่อบอกว่า ตอนต้นต้นอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ มาบอกแบบว่าเออช่วงต้นๆอาจจะแปลกหน่อยเพราะว่าไม่ได้ตอนแรกคิดว่าจะทำคลิปต่อกันแต่ว่ามันไม่ได้ต่อแล้ว ขอโทษนะคะพอดี เดี๋ยวครั้งหน้าจะปรับปรุงให้คลิปดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในคลิปก็คือเมาส์คน เมาส์ก็ใจเมาส์แฟด เมาส์ไปให้หมด มีล้านคนเมาส์ล้านคน ใครไม่ใช่เพื่อนเราเนี่ยโอ้ยเมาเพื่อนเรายังไม่รอดเลย เมาเหมือนกัน งั้นไปชมคลิปกันเลยค่ะ คือก็ขึ้นช่วงช่วง กิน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  คือชื่อช่วงว่ากิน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 นะคะ คือเป็นเรียกว่าอะไรเป็นช่วงใหม่ ก็คือตั้งแต่ขึ้นมหาลัยมาเนี่ย นัดเพื่อนยากมาก คือทุกคนคือติดเรียนติดอะไรแล้วก็แบบ ก็นัดกันยากใช่ไหมล่ะ ก็เลยคิดว่าตัวเองทำแบบ feel คลิปแยกของตัวเองเป็นคลิปกินแต่ว่า ก็จะมีเรียกว่าอะไร เพื่อน feel มีเพื่อน มานั่งกินด้วย บางครั้งเป็นแฝกแขกรับเชิญดาราดารารับเชิญของช่องเรานะคะ มันคืออันก็นี่ ที่สุดละที่สุดละ ขอราดน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มก็คือ แน่นอนว่าต้องเป็น ตา พันขวา เอียงซ้าย นิดหนึ่ง พูดเป็นเรื่องเหรอ เป็น ตาที่คนรู้จักนะคะ แต่ต้องขอลองชิมก่อนว่ามันแบบอันนี้มันเป็นยังไงเพราะว่าเรา ค่อนข้างว่าเรากินเผ็ดไม่ค่อยได้ คือถ้าโอ้เหมือนจะร้องไห้ คือโอ้โหมันแบบ คือที่สุดอะที่สุดของที่สุดอะ โอ้ ปึ๊บขอขยับหน่อยนะคะ ฟิลนี้ ปึ๊บ นี่ก็ใส่หน่อย นี่ โอ้ย หล่นใส่ไปทั่วหล่นไปทั่วตอนนี้หล่นไปทั่วแล้ว หกไปทั่วเช็ดไม่หวัดไม่ไหว ขยะเต็มห้องไปหมด ฟิลนี้ไป จิ้มหน่อย อืม อืมควันยังแบบ อืม อืม นะ จะผิดไหมถ้าเราจะ ถ่ายหน้าปกคลิปตอนนี้ คิดว่ายังไงคะ อืม อร่อยมากอ่ะ อืม ควรสั่งมากทุกคนชอบกินอะไรกัน อาหารเนี่ย กับข้าวหรืออะไรชอบกินเส้นหรือกินข้าวแต่ส่วนเรานะ ก็ชอบกินเส้นมาก แต่ว่า เส้นเนี่ยนะ ไม่ใช่เส้นที่แบบ ก๋วยเตี๋ยวขนาดนั้น แต่เป็น เส้นของแบบวุ้นเส้นอะไรเงี้ยคือ เป็นคนเนี่ยชอบกินสุกี้ชอบกินแบบหมูกระทะมาก แล้วพอแบบ แล้วพอคือมีเพื่อนใช่ไหมก็ชวนเพื่อนไปกิน นี่คือตัวตั้งตัวทีแบบตัวตีที่จะชวนเพื่อนไปกินแบบ สุกี้ทุกอาทิตย์ มันเป็นไปได้กินทุกอาทิตย์อะคิดดูสิ กินทุกอาทิตย์กิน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 แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่ เบื่อ เบื่อไปเลย ได้กลิ่นไม่ได้อ้วกแตก อ้วกเลยค่ะ หก เมาอ้วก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  แต่ว่า ก็ไม่ใช่เรื่องจริงหรอกเมาแล้วอ้วกเนี่ย คือแกล้ง แบบเอ้ยอืม อืมเป็นอะไรหรือเปล่าอืมคือแกล้ง ไม่จริงใจไม่เคยปฏิเสธเลย ในใจนี่อยากอยากให้คนชวน ไม่ไปไม่ว่าอุ้ยอยากให้ตื้อ ตื้อสักนิดได้ไหมคะ ตื้อสักหน่อย คือ feel นี่คือแบบ นี่คือสวรรค์อะคือเข้าร้านแล้วอุ๊ย ตอนหม้อเดือดนะ แล้วตักหมูไปนะโอ้ย สวรรค์ค่ะ แต่เวลาสั่งนี่เป็นคนที่สั่งเกิน สั่งเกินกินนะ เป็นคนสั่งเกินกิน feel เรียกว่าเท่าไหร่ มามาสามเหมือนกินห้าอะไรเงี้ยแล้วสั่งเกินกิน ส่วนมากก็ยัดเอาแต่มันมีครั้งหนึ่งคือตลกมากคือมันอิ่มมากอ่ะมันอิ่มเหมือนจะตายอ่ะถ้ากินไปคือตายเลยค่ะ กินไปคือไม่ไหวอ่ะ แล้วเป็น feel ที่ว่าเรียกว่าอะไรนะ น้องมา น้องเดินผ่าน น้องได้โต๊ะมายังไม่ได้ยังไม่ได้เนื้อเลยน้องหิวมาก เราเรียกเลย เราเรียกเลยน้อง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 วันนี้วันนี้วันนี้ เรียกเลย แล้วเป็น feel ที่ว่าแบบน้องก็มา น้องก็ถามอุ้ยหิวน้องเขาบ่นอย่างหิวมากพี่โอ้ยหิวมาก แล้วด้วยความแบบ พูดมาแล้ว บ่นแล้วไง ก็เลยความว่าอ้าวหิวเหรอกินของพี่ต่อไม่ได้ หมูที่มันยังอยู่บนชั้นอยู่บนแบบเรียกว่าอะไรนะพาเลทวางหมูอะ ต้มต้มต้มกินกินต้มกินต้มกิน ให้มันแตกให้มันแฟตให้มัน ที่สุด แล้วเรื่องแต่ละเรื่องนะ อ๋อ ห้ามบอกว่าห้ามบอกชื่อ นี่บอกห้ามบอกชื่อนะเพราะว่ามันตรงตัวเกิน มันเคยเห็นไปแล้วคลิปอะ มันมีอีกนานหนึ่ง เราก็เมาส์ไงตอนนั้นปัดฉิม ก็แฟดไงว่าเออจะไปกินที่ไหนต่อ จะไปแบบ อร่อยมาก ไปกินที่ไหนต่อหลังเรียกว่าอะไรนะหลังปัดฉิม อีกคนหนึ่งก็ไปชวนแบบ นายคนหนึ่งชื่อว่า นายบี นายบีเนี่ยเป็นคนแบบอายุมากแล้วสามสิบสี่สิบแล้วไปชวนนายบีนายบีก็เสนอว่าเออเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าว เออเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวยังไงล่ะ แล้วก็ แต่ เราก็มีการประชุมกันตลอดเวลาเรียกว่าการทอล์กคุยกันตลอดเวลาทั้งวันคุยกันตลอดเวลา ว่าจะไปดีไหม อ่ะเราใจเราไปได้อยู่แล้วว่าเรียกว่าอะไรเราก็กลับดึกได้เพราะว่าเราก็บอกแม่ว่าเออมี นายบีเนี่ยเป็นแบบ feel แบบ คนที่มีดูอาวุโสคมแบบกบคุมเด็กๆได้ แต่ว่า อีนางหนึ่ง อย่าเรียกว่านางหนึ่งเพื่อนเรานี่แหละ บอกว่าเฮ้ย มันไม่อยากไปเลยอ่ะพอดีไม่สนิทใจ แล้วก็แบบเอ๊ะ อะไรวะ คือเราไม่ได้งงว่าทำไมไปไม่ได้นะแต่เรางงแค่ว่าไม่สนิทใจแปลว่าอะไร อ่ะ ไม่สนิทใจแปลว่าอะไร คือก็งงว่าไม่สนิทใจเนี่ย ยังไงนะ เราก็ไปหา ฟิลหาก็ไปกินตีน้อยกับ นางซี นางซีก็กินกับนางซี นางซีก็เมาแฟต ตีน้อย ไม่เคยพอหรอกเวลาสองชั่วโมงอะเมาเกินตลอด เราเน้นเมาอยู่แล้วไง นางซีเนี่ย มัน feel คุยแล้วก็ถามถามกันเลยสองคนนั่งกินตีน้อยอยู่ถามกันเลย ไม่สนิทใจคืออะไรอ่ะ เฮ้ย คือคนเราไม่รู้คำว่าไม่สนิทใจอ่ะ จะว่าคงไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ แล้วก็หาหาหาถาม ChatGPT ก็แล้วอะไรก็แล้วโทรไปถามแม่ก็แล้วยังไม่เข้าใจ มันจะมี ช่วงช่วงหนึ่ง เป็นช่วงที่ว่า เราก็ต้องแข่งเรื่อง port เรื่องอะไรใช่ไหมล่ะเราต้องแบบเออต้องมีแบบ feel ต้องส่ง port ส่งอะไรส่งนู่นส่งนี่ แต่ มันจะมีมันจะมี มันจะมีนางหนึ่ง ไม่บอกว่าใครนะจะมีอีนางหนึ่ง คือมันตอนแรกมันจะเข้าอันนี้ มันจะเข้าม มออะไรสักอย่างนี่แหละ สองมอนี้ นาง feel แบบอุ้ย ไป ไปแข่งนู่นนี่นั่น เราไม่ติดเลยนะ แต่เราแค่รู้สึกว่า งานแข่งหรืองานอะไรเงี้ย นางจะรู้ก่อนคนแรก เพราะว่า นางเป็นลูก นางเป็นลูก นางเป็น feel นั้น แล้วพอ ก็ชวน เราก็ไม่ได้ว่าอะไร เพราะเราก็ไม่ได้อยากไปกับนาง แต่คือมันแบบ เข้าใจป่ะมัน อืม หรอ อืม แต่ถ้าถามว่านิสัยนางเนี่ยดีไหม นิสัยนางเป็นคนดีนะ ดีเลยอ่ะ ดีแบบ ฮะ ดีเลย ดีจนงงอ่ะ แต่ด้วยความอะเนาะ อีนางคนหนึ่ง มันเป็น feel ที่ว่า ตัวเอง รอด แต่ จนได้ไปอยู่ในมอ มอเกย์ มอที่มีงานแฟร์อะ แล้วนางนะ เป็น feel ที่ว่าแบบ ทุกคนเนี่ยนะ ต้องโคจรรอบนาง ทุกคนเนี่ยต้องแบบเป็น feel ตัวประกอบ เป็น feel นั้น อืม อุ้ยหมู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  อืม นางนี่นะเป็น feel ที่ว่า <coughs> ทุกคน ต้องโคจรรอบนาง ทุกคนนางอยากทำตัวเป็นนางเอก ทุกคนเนี่ยต้องเป็น feel ตัวร้ายบ้าง เป็น feel ตัวประกอบบ้าง เพื่อให้นางเป็นจุดแบบเรียกว่าอะไรจุดเด่น feel สนใจแค่นางนะ feel อะไร แต่ด้วยความเข้าใจว่าเพื่อนคนเป็นผู้หญิงกันหมดมึงอยากเป็นนางเอกเลยหนู มันมองเห็นมันมองออก อยากเป็นอะไรเอ่ย เพื่อนก็ fade ออก fade ตัวออก แต่นี่นะ เรื่องที่แบบ คือเรื่องที่มันแบบรับไม่ได้เลยนะฟังนะ นี่ฟังดีๆนะ เรื่องที่รับไม่ได้เลยเคยรู้ไหม นาง ขอคำปรึกษาจากเพื่อนฉัน ว่าอุ๊ยควรทำยังไงดี เป็น feel ว่าเราควรไปซ้ายหรือไปขวาดีแต่ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ใช่เรื่องนี้นะเป็นสมมุติเป็น feel สมมุติขึ้นมา ไปจะไปซ้ายหรือไปขวาดี ยังไงล่ะเพื่อนฉันก็บอกว่าไปซ้ายสิมันดีกว่านะไปซ้ายเลย แต่อีนี่ ไปถามผู้ชายต่อ ผู้ชายว่าไปขวาเลยมันหักไม่คิดเลยค่ะ มันหักเหมือนแบบหักพวงมาลัยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้ยเพื่อนฉันเตือน ว่าทำอย่างนี้มันไม่ดีนะมันเอ้ย อืมเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย อะไรเหรอเหมือนเดิมเลย งงมาก ส่วนอีนั้นนะ ชอบเพ้อ ชอบเพ้อเจ้อ เป็น feel ที่ว่า แฟนกับทุกคน เลี่ยหู้หมด แฟนกับทุกคนเลี่ยหู้หมดนางดีคนเดียวจะเล่าเรื่องแฟนล่าสุดของนางให้ฟัง ก็คือแฟนของนางเนี่ย แฟนล่าคนล่าสุดของนางเนี่ย เป็นแฟนเก่านะเลิกกันแล้วเลิกกันไปนานแล้ว แฟนคนล่าสุดของนางเนี่ย เป็นคนเนี่ยชื่อเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง เป็นกีฬาบกชนิดหนึ่ง แล้วก็แบบเฮ้ยก็คบกันก็แบบเฮ้ยดีจังเลยคบกันเขาไม่อะไรแค่แบบอุ้ยเพื่อนมีแฟน แต่ ตอนเลิก นางมาบอกพวกฉัน นางมาบอกว่า คนเนี้ยนิสัยแบบไม่ดีเลยก็คือแบบ คนเนี่ยนิสัยแย่มาก ไปเจ้าชู้ไปมีคนอื่น เอ้าเขาเพื่อนก็ยอมไม่ได้สิแล้วก็งงว่าเฮ้ยทำไมทำไมเป็นคนอื่นแล้ว มันก็เหมือนเจ้าชู้มันก็เล่าให้ฟังว่ามันเจ้าชู้มันนิสัยไม่ดีมันทำร้ายจิตใจแต่ เรามีสายสืบ เรามีนาตาชาในกลุ่ม ก็ นาตาชาคนนี้ก็ไปสืบเลยค่ะ ไปสืบเลยว่าอินเนี่ยจริงหรือเปล่าที่มันพูดออกมามันจริงไหม คดีพลิกเลยค่ะ คดีพลิกไปอย่างนี้เลย คือ นางเล่าว่าอีเนี่ย เจ้าชู้นิสัยไม่ดีเลิกกับนางบอกเลิกนางก่อนทำตัวแบบแย่ชอบตีนางชอบทำอะไรนาง สรุป ผู้ชายไม่เคยทำอะไรเลยผู้ชายอยู่กับเพื่อนตลอด บอกว่าแล้วนางบอกว่าเขาเป็นเจ้าชู้เขาไม่มีใครเลย เขาไม่มีใครเลยแล้วผู้ชายก็บอกว่าไม่อยากไม่อยากแบบคุยกับเพื่อนเพื่อนคนนี้เพราะว่าอีเนี่ยชอบเอาเพื่อนมาด่าว่าว่าผู้ชายแย่ว่าผู้ชายแต่ที่จริงอ่ะอืมอีนี่สร้างเรื่องทั้งหมดนี่เดินแผนนะคะเป็นหมากเลยค่ะเป็นหมากเลยว่าอีผู้ชายคนนี้แย่แล้วเพื่อนของนางก็ไปด่าไปด่าว่าอุ๊ยทำไมทำตัวอย่างนี้ทำให้เพื่อนเราร้องไห้ทำไมแต่บทสรุปอือหือเหมือนนางเอกนิยายที่ตกกันเป็นนางร้ายอย่างนั้นแหละทั้งหมดก็คือนางวางแผนให้ตัวเองดูแบบ feel แบบให้ตัวเองดูเป็น feel ตัวเล็กน่ารักใครต้องมีคนมาทำร้ายเราตลอดเวลาอืมบอกเลิกเองขอคบเองตีตัวเองเองไปตีผู้ชายเองทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยตัวเองคืองงมากคือสร้างเรื่องเมคมากอะแล้วพอแบบนางเลิกกันไปใช่ไหมผู้ชายเนี่ยไม่ได้อะไรเลยผู้ชายคือเงียบแต่นางไปวอแวเขาไปนั่งใกล้เขาไปนู่นนี่เขาแล้วก็มาบอกว่าพิมพ์ในไอจีว่าผู้ชายคนนี้ทำตัวอย่างนี้ได้ไงอีพวกเจ้าชู้ไปอย่างนั้นสามเดือนสามเดือนแต่มีแต่นะแต่ตัวใหญ่คือในช่วงเวลาที่มันนางเพ้อนางอะไรนางไปแอบมีวิวแบบคุยกับผู้ชายในห้องอีกคนนึงเออไปคุยกับอีกคนนึงแล้วมาบอกว่าคนนี้เป็นแค่เพื่อนแต่เอาตัวเองไปซบเขาไปแบบ feel เกาะแก่เขาแล้วไปฉันนี่เพื่อนเก่าเป็น feel เพื่อนเก่าฉันฉันก็ไปถามว่าเฮ้ยรู้สึกหรือเปล่าจะไม่ได้ว่าเพื่อนฉันหรือฉันไปถามนะรู้สึกหรือเปล่ากับคนเนี้ยอีผู้ชายบอกว่าอะไรปะก็ไม่นะเห็นเป็นแค่เพื่อนอะแค่คุยเล่นๆเฉยๆมันอย่างเงี้ยมันมันเจ็บจี๊ดเออมันเจ็บจี๊ดคือนี่นะเรื่องอะไรอย่างงี้นะแม่เล่าให้ทั้งวันอะเรื่องอะไรอย่างงี้แม่เล่าให้ทั้งวันเป็น feel อย่างนั้นไปแต่ที่น้อยสุดคือเรื่องที่แบบไม่เคยไม่เคยจำอะบอกกี่ครั้งว่าอย่าทำแต่ทำบอกครั้งว่าอย่าไปแต่ไปเตือนแล้วว่านี้ไม่ดีอันนั้นอันนั้นดีไม่ทำไม่เคยทำตามที่เตือนไม่อยากพูดมากหรอกบางทีก็แบบนะบางทีก็เหนื่อยใจนะคือเกาหัวเลยอะเกาหัวแกรกๆอะคนบางคนอะต้องใช้แบบเซนส์ใหม่คือเซนส์แบบริวจิตสัมผัสอะสัมผัสนางต้องใช้ริวใช้คุณเจนใช้คุณอะไรแปลกเกิน คือก็งงบางทีก็งงเหมือนกัน เอ๊ะ อันนี้คือ ดีแล้ว ใช่ไหม นี่คือดีแล้วใช่ไหม แต่ก็ว่าอะไรไม่ได้หรอก เราก็ไม่อยากยุ่งกับชีวิตกับใครไงไม่อยากไม่อยากไม่อยากยุ่งชีวิตใคร ไปยุ่งกับเขาโดยแบบผ่านโทรจิต ผ่านแบบ เป็นเอเลี่ยนเลยอะ ใช้โทรจิตสื่อสารน่ะ อืม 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 เฮ้ยอร่อยว่ะ เฮ้ย หกหกหก หก อืม อืมอร่อย อันเนี้ย อันเนี้ย ไม่ได้สั่ง ค่ะ คือข้างล่างมันมีเป็นฟิวเหมือนร้านขายกับข้าว คือร้านอร่อยมากอะ อร่อยแซ่บเลยอะ กินเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อสุกี้แห้งอะ อืม ดีแต่ว่าแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งนะที่ อันนี้คืออร่อยเหมือนกัน แต่ไม่ใช่ข้างล่างแต่ซื้อจากมอ ซื้อจากมหาลัยมาอุ้ยร้านนี้ก็อร่อยกินคำแรกแล้วอุ้ย ไก่ฉ่ำมากนะคะ อร่อยเลย ไก่กรอบ เช็ดก่อนพอดีมันเปื้อน มันเปื้อน ถือไม่ดีไงถือเหวี่ยงไปเหวี่ยงมามันเปื้อนเลย นี่ ไก่ดูสิ ดู ดูใส่ราดซอสมะเขือเทศ อืม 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 อร่อยมากอ่ะ ขึ้นเลย นี่ อืม อร่อยมาก อร่อยอ่ะ ฟังนะใครมามากรุงเทพนะ ร้านอยู่ตรง เลยเซเว่นไป ร้านตรงเลยเซเว่นไปมันจะมีร้านร้านหนึ่งที่ขายไก่ทอดอยู่ไม่ใช่ไก่ทอดแบบ วางวางแล้วราดซอสนะเป็นไก่ทอดที่เหมือนไก่คลุกอ่ะ ไก่ทอดคลุกอ่ะแต่นี่ไม่ได้ไม่ได้คลุกให้เขาใส่ซอสแบบมะเขือเทศไปเลย ซอสมะเขือเทศนี่บีบเองได้จะบีบเยอะหยิบบีบน้อยได้เลย นี่ดู น่ากินมากต้องลองมากินจริงๆอันนี้คือแนะนำ แนะนำเลย สามชิ้นห้าสิบบาท เหมือนขายของให้เขาคือแต่มันอร่อยจริงอะทำไงได้อะอะ มันอร่อยจริงอะ ลาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะเก็บห้องแล้วลาไปก่อน ถ้าใคร ดูช่องนี้แล้วอย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ เอาเป็นว่าแบบเรียกว่าอะไรนะ feel ถ้าอยากติดตามอยากดูแบบ vlog อะไรหรืออยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ได้นะคะบอกกันได้เลยว่าจะให้ทำอะไร เดี๋ยวจะทำบ้าง ถ้าไม่ขี้เกียจ แต่ช่วงนี้จะเป็นแบบช่วงที่แบบช่วงนั่งกินนั่งเมาเนี่ยอาจจะมาเยอะหน่อยเพราะว่าเหงา เหงา เหงามากเลย ไม่รู้ยัง ขวัญเป็นลีดนะรู้ยัง ลีดมอเฮ้ยไม่ใช่ลีดมอลีดคณะ คณะมนุษยศาสตร์ ขวัญเป็นคณะมนุษยศาสตร์ ก็เลยนั่นไงใบภูก็ไปจีน เอพีเมวันก็ไม่ว่าง เดี๋ยวจะเราก็จะไม่ได้ไม่ได้ปิดคลิปพูดไปเยอะพูดไปเยอะมากจะเดี๋ยวไม่ได้ปิดคลิปเอางั้นใคร enjoy ช่วยกดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาทำช่วงนี้ให้บ่อยๆนะช่วงนี้น่าจะมีเรื่องเล่าเยอะอยู่เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย